Problem หนึ่งจุดหนึ่งหก B จงหาค่า antilog ของเลขต่อไปนี้ ข้อย่อย A หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ ข้อย่อย B หกจุดสี่สอง ข้อย่อย C ลบสามจุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด ข้อย่อย D ลบหนึ่งจุดสี่เจ็ดเจ็ดหก วิธีทำ กรณีหา antilog ของค่าใดๆ จะแทนคำตอบเป็นสมการเป็นตัวแปร x การหา antilog ของข้อย่อย A ก็คือ log x เท่ากับ หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่โจทย์กำหนดมาให้ เราจะ ยุบสิบยกกำลังทั้งสองฝั่ง ก็จะเป็นสิบกำลัง log x อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสิบกำลัง หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ สิบกำลัง log x จะมีค่าเท่ากับ x สิบกำลัง หนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบหนึ่งจุดสี่ เป็นคำตอบของข้อย่อย A ข้อย่อย B antilog ของ หกจุดสี่สอง ก็คือ สิบกำลัง หกจุดสี่สอง จะมีค่าเท่ากับ สองจุดหก คูณ สิบกำลังหก เป็นคำตอบ ข้อย่อย C antilog ของค่า ลบสามจุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด ก็คือ สิบกำลังลบสามจุดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด จะได้คำตอบคือ เก้าจุดแปดเจ็ด คูณ สิบกำลังลบสี่ ข้อย่อย D antilog ของลบหนึ่งจุดสี่เจ็ดเจ็ดหก ก็คือ สิบกำลังลบ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเจ็ดหก จะมีค่าเท่ากับ สามจุดสามสาม คูณ สิบกำลังลบสอง หรือก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สามสามสาม เป็นคำตอบ